สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหนูแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวหนูจะมาทอด ทุกคนทายได้ไหมคะว่ามันคืออะไร ใช่แล้วค่ะมันคือนักเก็ตถ้าใครใครเห็นนักเก็ตก็พิมพ์ไว้อยู่ข้างล่างเลยนะคะ นี่นะคะหน้าตานักเก็ต มันเย็นอยู่นะคะตอนหนูจับมันเย็นมากเลยค่ะ เหมือนน้ำแข็งเลยแต่ว่าตั้งแต่ตอนเราทำให้มันสุกไว้ในนี้มันจะสุกมันลองดูนะคะว่ามันหน้าตาอย่างไงไปดูกันเลยค่ะไปไป cooking กันเลยค่ะ ทุกคนมาทอดกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะให้ผู้ใหญ่ช่วยดูด้วยนะคะเพราะว่านี้มันร้อนแม่คะช่วยหนูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มีนักเก็ตที่เป็นนักเก็ตที่เอ่อเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี้มันคือนักเก็ตค่ะหน้าตาของมันมันหน้าตาอย่างนี้
เป็นแบบนี้ อ่า เราก็มีน้ำมัน พู่ไหมชวนน้ำมันคะ
นี่มัน
น้ำมันเราใส่ไว้ในแก้วนี้เป็นน้ำมัน
นี่มันคือจำได้ไหมคะ
อ่า น้ำมันมะพร้าว
คิมะ
อันนี้ก็จะเป็นของเล่นเด็กที่เราทำคลิปกันก่อนหน้านี้เป็นทอดไข่เจียวแล้วก็ทำได้จริงนะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะมาทอดนักเก็ตกัน
แล้วก็ให้คุณปู่ลองเทสคุณปู่ก็ อืมอร่อยมากทุกคนตอนนี้เดี๋ยวหนูจะเอาวันนี้มาถึงอันที่สามนะคะ
โอเคทีนี้เราจะรอให้กระทะร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราค่อย
นี่ค่ะ ถ้ามันคือของจริงมันก็จะเร็วว่างเลยค่ะ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ปิ้ว ตอนนี้กระทะเริ่มอุ่นๆมาเทน้ำมันนะคะจำน้ำมันได้ไหม เทแล้วนะคะเตรียมให้มันไม่เหลืออะไรเลยนะคะหนูจะเทแล้ว อีอะ
เทน้ำมันเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้ น้ำมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราจะเอานักเก็ตลงนะคะ รอสักครู่
ทุกคนดูสิคะมันมีฟองขึ้นมาด้วย ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ แต่เราอย่าอยู่ใกล้นะคะ
เราแค่มองเดี๋ยวดู
น้ำมันนี้นะคะ น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือด
น้ำมันเริ่มเดือดแล้วค่ะ
อ่ะ แล้วเราก็เอานักเก็ตลงเลยค่ะ พู่ไหมคีบลง
ไปเอานักเก็ตลงเลยนะคะแต่ว่าเราแต่ว่าเราต้องใช้ตะเกียบครับนี่แต่อย่างนี้นี่ แบบมันเลยแม่เมียว
โอเค เอาอีกอันนึง
นี่ <laughs> แม่
พอแล้ว
แม่เอาอีกอันหนึ่ง
ได้ค่ะ โอเค
<laughs> ตัวนี้สิคะเดี๋ยวก่อน
เอาสองอันก่อน เอาสองอันก่อน
นี่ตัวการ์ตูนนี่สิคะ <laughs> แม่แม่แม่ขอพลิกหน่อย หนึ่งสองสาม ทุกคน ดูนี่สิคะ ดูนักเก็ตของพวกเราสิคะมากลับหลังอีกแล้วนะคะ นักเก็ตมันใกล้จะสุกแล้วนะคะแต่ว่าเราจะให้แม่ หยิบขึ้นมาให้นะคะเพราะมาจะอันตรายแค่เด็กเจ็ดขวบก็อันตรายแล้วค่ะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ไปทำอันอื่นกันเลยนะคะ เยี่ยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้หนูทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หนูก็ใส่ซอสมะเขือนี่นะคะแล้วทุกคนมากินกันเลยนะคะว่ามันรสชาติอย่าง จิ้มอย่างนี้นะคะ มาลองรสชาติ อืม แมสเตอร์พีซ อร่อย อร่อย อร่อยที่สุดอยู่ในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กับมันอร่อยที่สุดในปัจจุบันแล้วก็กับในโลกนี้ ถ้าใครไม่เคยกินก็ไปลองกินเลยนะคะ อืมอร่อย อย่าลืมนะคะมาเรียกกันกินอาหารก็คืออย่างเขียวอย่างนี้เขียวอย่างนี้ อย่าเขียวเสียงดังเขียวเสียงเป้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะกินไหมคะนักเก็น บุยบุย อืม อร่อย